どうしよう難しい。どうしよう難しい。
เอาเลยครับผมโอกาสสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมในช่อง CNC เวลาเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนไอ้ที่ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆแล้วมันจะเรียกว่าอะไรดี แต่ก็ตามตัวอย่างที่ได้เห็นกัน ตอนต้นคลิปเลยแหละนะ ก็จะมาสอนแบบพวก การตั้งค่าต่างๆ รายละเอียดเทคนิค แล้วก็ บอกพวกหลักการอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะจริงๆมันสามารถปรับเปลี่ยนไปตามงานของคนได้ คือมันสามารถเปลี่ยนไปได้ ตลอด คือมันทำได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เยอะมากๆ ที่สามารถเปลี่ยนได้ เท่าที่ผมลองดูมาจากคลิปพวกนี้ เท่าที่ผมลองหามานะ คือมัน พื้นหลัง <laughs> ไอตอนที่มันจะเป็นเด้งอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันตลอด คือมันจะเป็น แบบ สี่เหลี่ยมเต็ม หรือเป็นสี่เหลี่ยมที่มีรอยตัดแยก หรือจะเป็นอะไรก็ได้ คือมันแค่เอามาตกแต่งเฉยๆ โอเคครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชม ผมก็ จะพามาดูอันนี้ก่อนแล้วกัน จะพามาดูพวก พื้นหลัง เอ้ย ไม่ใช่พื้นหลังดิ เบื้องหลัง ว่าผมทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ เล่นอะไรไปบ้างยังไงนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมจะพยายามตัดพวกเสียงรบกวนออก เท่าที่จะทำได้แล้วกัน โอเคครับ ก็มาดูที่ เบื้องหลังของเรากันดีกว่า ก็ เอาจริงๆมันก็แทบไม่มีอะไรมากหรอก มันก็เป็นแบบตัดเป็นช่วงๆ แล้วก็ทำให้มันเด้งเด้งเด้งไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้เลย แต่ที่จริงผมต้องทำต้องมีการบันทึก2รอบ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่อันนี้ก็จะพามาดูพวกตัวอย่างอะไรพวกนี้ก่อน เดี๋ยววิธีการจะตามมานะครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะลองแปะพวกแบ่งเวลาไว้ให้นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันมาก เผื่อใครที่ไม่อยากทนรอ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งตัวอย่าง ว่าหลักการแล้วก็วิธีมันเป็นยังไง โอเคครับ ก็คงพอเท่านี้แหละสำหรับการดูเบื้องหลัง เล็กๆน้อยๆเท่านี้ โอเคไปรับชมกันเลย โอเคครับ ทีนี้ให้ผู้ชม หา เสียงเพลงอันนี้ที่จะมาตัดนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ คำอธิบายใต้คลิปด้านล่างเลยแล้วกันนะ หรือก็ ใครมีอยู่แล้วก็ว่าไปอย่าง ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากให้ผู้ชมเตรียมจังหวะให้ พร้อมนะครับ ต่อมาผู้ชมก็ถ่ายตัวเองหรือจะเป็นรูปเกมก็ได้ จะเป็นอะไรก็ได้ก็ แอคตามสบายเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวรอผมสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมหา ฉากที่ผมจะเอามาใช้ทำก่อนนะ ก็ โอเค พอคุณผู้ชมเพิ่มอะไรมาแบบนี้แล้วใช่ไหมก็ ตัดจังหวะอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ จะใช้เป็นภาพนิ่ง จะใช้เป็นอะไรก็ได้ แต่ก็ใช้เป็นวิดีโอช่วงต้นก่อน ก็ตามตัวอย่างของผมคือของผมมันจะมีช่วงที่มันเด้งหลายๆท่อน ก่อนที่มันจะเริ่มเข้าท่อนฮุกอีกทีนึง ก็แล้วแต่ผู้ชมเลยนะว่าจะทำแบบผมไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโง่ๆ เอ๊ะ <laughs> พูดแรงกับงานตัวเองไป ก็ปรับขนาดอะไรตามใจชอบเลยนะครับ หรือจะ ค่อยปรับก็ได้ ไม่ว่ากัน ส่วนท่อนนี้มันจะเป็นท่อนฟังจากเสียงก็น่าจะพอรู้อยู่นะ
どうしよう難
คือมันจะมี <laughs> ทำไมมันแหลกอะแถมเสียงซ้อนด้วย ผมลืมปิดเสียงโอเค
どうしよう難しい。
ไอ้ท่อนตรงนี้คือผู้ชมจะทำเป็นอะไรก็ได้ จะใส่เป็นรูปหรืออะไรก็ได้นะ สมมติผม ทำไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ <laughs> ขี้เกียจมานั่งใส่ทีละรูปใส่ก็ได้ รอผมแป๊บนึงแล้วกัน <laughs> โอเค พอผมเอารูปใส่ประมาณนี้มันก็ได้เท่านี้เลย ส่วนวิธีแคปรูป ก็ ผมต้องบอกไหมเนี่ย <laughs> ช่างมันละกัน ก็ แล้วแต่วิธีของใครของมันนะ ก็จะเอารูปหรือจะเอาวิดีโอแบบ เนี้ยยาวๆจนถึงท่อนตรงนี้ แล้วค่อยใช้รูปภาพต่อแทนก็ได้ โดยผมจะทำประมาณนี้ แล้วทีนี้พอถึงอันนี้คือเป็นท่อน อันนี้เป็นตัวที่ผมให้ตัวเองรู้ว่ามันคือท่อนฮุก โอเค พอถึงอย่างนี้แล้วใช่ไหม ก็ให้ผู้ชมไปเอารูปมาเหมือนเดิมเลย เอารูปที่ตัวเองจะเป็นท่าโพสตอนท่อนฮุก ก็ เลือกมาสักรูปหนึ่ง ผมก็จะใช้รูปเดิมของผมแล้วกัน ก็คือรูปที่ <laughs> ผมทำอย่างนี้ โอเค แล้วก็ขยายเวลาให้มัน ถึงท่อนสุดท้ายด้วยนะครับ โอเค พอได้อะไรประมาณนี้แล้ว แน่นอนว่ามันต้องเป็นภาพนิ่ง แล้วทีนี้พอได้ภาพนิ่งนี้ ให้ผู้ชมเปลี่ยน ออกจากแอปนี้ก่อน แล้วไป ลบพื้นหลังมัน คุณผู้ชมจะใช้แอปตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผม ขึ้นชื่อแอปไว้ด้านข้าง แล้วก็ อันแอปเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นการลบแบบลบด้วยมือ แต่ถ้าใครแบบรีบๆก็ ผมมีแบบลบแบบอัตโนมัติ ก็พิมพ์ไปว่าลบพื้นหลังอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ก็ได้ มันจะขึ้นเป็นเว็บอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปให้อีกเหมือนกัน แล้วทีนี้ให้ผู้ชมก็กดอัพแล้วก็กดลบ เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน คลิปมันอาจจะยาวหน่อยแล้ว ทีนี้พอผมเอารูปที่ผมจะเอามาใส่ใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีแบบร่องรอยแบบลบไม่เกลี้ยง คุณผู้ชมก็สามารถแก้ไขโดยกด edit ตรงนี้ หรือจะลบแล้วก็ไปทำในอีกแอปหนึ่งทำที่ผมบอกว่ามันลบด้วยมือ ผู้ชมจะใช้วิธีไหนก็ตามสบายเลยนะ มันก็จะเป็นการลบแบบพื้นหลังอัตโนมัติให้ แต่มันก็ได้ ประมาณนึงแหละ เท่าไหร่เท่านั้นนะ โอเค ก็ถือว่า ผมลบเรียบร้อย แล้วทีนี้ให้ผู้ชมมาที่จังหวะท่อนแรกตรงนี้อีกทีหนึ่ง ใส่รูปที่เราลบพื้นหลังตะกี้นี้มานะ ใช้โอเค รูปนี้ โอเค พอผู้ชมลบให้มันได้แบบ2แถวอย่างนี้ อันล่างคือตัวที่มีพื้นหลัง ส่วนอันบนคือตัวที่ไม่มีพื้นหลัง โอเค แล้วก็ขยายเวลาให้มันเท่ากันเหมือนกันนะ โอเคครับ ทีนี้ ให้ผู้ชม กด ไอตัวบนสุดนี้เบิ้ลให้มันมี ทั้งหมด อีกเบิ้ลเพิ่มอีก2อัน ให้มันเป็น3อันอย่างนี้ คือตัวแรกคือมันจะเป็นตัวที่อยู่ตรงนี้ ตัวตรงกลาง แล้วมันจะมีพวกร่างแยกออกมา นี่แหละวิธีมันจะประมาณนี้เลย โอเค ต่อมาก็ให้ผู้ชมมาทำกับ พวกตัวที่2 ตัวที่3 2ตัวนี้นะ ตัวบนสุดทิ้งไว้อย่างนั้นเลย โดยการกด มาที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อน มาที่การปรับอะไรพวกนี้ กดจุดมาร์กตัวหนึ่งไว้หน้าสุด แล้วก็กด เลื่อนว่าให้มันไปทางซ้ายหรือทางขวาดี ก็ ผมเอาประมาณนี้นะ วาดกราฟด้วย ผู้ชมอยากได้เร็วเร็ว <laughs> โอเค ผู้ชมอยากได้เร็วหรือช้าก็ตามสบายเลยนะ ผมจะวาดกราฟประมาณนี้แล้วกัน ก็ โอเค คัดลอก เผื่อใครแบบขี้เกียจปรับใหม่ แล้วก็ทำแยกออกมาอีกทีนึง วางกราฟอีกรอบนึง มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ โอเค พอได้อะไรประมาณนี้แล้วใช่ไหมให้ผู้ชมกดมาที่เอฟเฟกต์ ของไอ้2ตัวเดิมนั่นแหละ แต่เลือกมาจากตัวใดตัวหนึ่งก่อน มาที่สี เลื่อนหา เนี่ย ไอ้ตัวนี้ มันอ่านว่าอะไรวะ ขนาดมีภาษาไทยยังอ่านไม่ถูกเลย โอเค ก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้แล้วผู้ชมกด 1 จุด ไว้หน้า เลื่อนมาตรงท้ายๆ ปัด ตามใจชอบเลยครับว่าอยากได้เร็วได้ช้า ผมจะปัดประมาณสัก2แต่ก็ลองเลื่อนเช็คลองกดเล่นเช็คดูก่อน โอเคไม่เร็วไม่ช้าเกินไปก็เอาประมาณนี้ กราฟไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะ เผลอกดคัดลอกเฉยแล้วทีนี้ให้ผู้ชม กด3จุดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกด3จุดตรงนี้ก็ได้คัดลอกเอฟเฟกต์เหมือนกัน แล้วก็มายัดใส่อีกตัวหนึ่ง อ๋อใช่ผมลืม ต้องใส่ไอ้ motion blur ด้วย ไม่ใช่สีและแสงอยู่มาที่หัวข้อเบลอนะครับแล้วก็เบลอแบบเคลื่อนไหวตัวนี้ กดเข้าไป ปรับประมาณ 0.50 ให้พอให้มันแบบมีเบลอตอนช่วง ตรงนี้นี่ให้มันมีเบลอตรงช่วงนี้ ก็คัดลอกแล้วก็เอาไปยัดใส่อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน โอเคพอได้หน้าตาประมาณนี้แล้ว ทีนี้ ให้ผู้ชมทำอะไรก่อนดี ทำพื้นหลังก่อนเนาะ โอเคพื้นหลังของผมก็จะเป็นการ <laughs> มั่วพื้นหลังตามสไตล์ของผมเอง คือของคนอื่นเท่าที่ผมดูมาก็ตามที่เกริ่นไปต้นคลิปมันมีหลายแบบ <laughs> มันก็แล้วแต่คนเนาะ โอเคผมจะใช้เป็นรูป สี่เหลี่ยมจากตรงนี้แล้วก็ขยายให้มันหนาสักหน่อยปรับสีให้เป็นสีดำ ทำขอบให้มันด้วย ผมไปดูหรือเปล่าเนี่ยกดตรงนี้นี่ มือมันไวมือมันไว <laughs> โอเคแล้วก็เพิ่มขนาด กดตรงนี้ให้มันเป็นแบบมุมแหลมนะ โอเค <laughs> ทีนี้ก็เช็คดูว่าขยายให้เต็มเวลาหรือยังทีนี้ผู้ชมก็มาที่เอฟเฟกต์แล้วก็เพิ่ม มาที่การทำซ้ำนะครับ แล้วก็มาที่ไอ้ทำซ้ำแนวรัศมีตรงนี้ คือไอ้รูปวงกลมตรงนี้นี่แหละ ก็ทีนี้ให้ผู้ชมปรับตามใจชอบเลยนะ ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่ามันหนาไปหน่อย พอปรับลดมันก็ลดไปหมดเลย อันนี้คุณผู้ชมก็ปรับลดขนาดแล้วค่อยไปทำให้มันกระจายตัวอีกทีนึงก็ได้ โดยการกดนี่ที่รัศมีตรงนี้มันก็จะกระจายตัวออกมาเรื่อยๆอันนี้คุณผู้ชมก็ปรับได้ตามใจชอบเลยจำนวนมันก็ถ้าใครเป็นภาษาไทยมันก็อาจจะดูง่ายหน่อยแต่ถ้าใครเป็นใช้ของภาษาอังกฤษก็อาจจะงงๆนิดหน่อย โอเคทีนี้เราจะทำให้มันหมุนนะครับ โดยมาที่ ตรงแถวทิศทางตรงนี้ ทำไมมาคุยอะไรตอนนี้เนี่ยช่างมัน มาที่ทิศทางกดมาถึงตัวไว้หน้าสุดแล้วก็มาตัวท้ายๆ เลื่อนปัด อันนี้คุณผู้ชมแล้วแต่เลยนะว่าอยากได้เร็วแค่ไหน ผมจะปรับมั่วๆประมาณนี้ก่อน โอเคพอมันหมุนได้เท่านี้แล้วก็ทำให้มันหมุนเข้าไปอีกหมุนในหมุนอ่ะงงปะ มาที่มุมตรงนี้นะครับ ผู้ชมจะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้เพราะมันยังไงมันก็แทบไม่ต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็หมุนไป โอเค มันเริ่มหมุนอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็ให้ผู้ชมทำซ้ำ แล้วก็ลดขนาด ลดรัศมีมันลงมานะ คือเราจะทำให้มันเป็น2วง แต่ผมก็บอกไปทุกรอบแหละว่ามันไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นรูปอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้คือมัน ปรับเปลี่ยนอะไรได้ตลอด ทีนี้ ไอ้ตรงหมุนตรงนี้ นะถ้าเรายังไม่ได้ปรับอะไรมันจะหมุนไปตามๆกันซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น เราก็ลบ ของเก่าออกก่อนแล้วทีนี้เราก็ทำตรงข้ามกันให้มันหมุนในทิศทางตรงข้ามกันเร็วไปเร็วไป <laughs> ปัดซะเร็วเลย โอเคพอได้อะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องเลื่อนไอ้แถวพวกนี้ให้มาอยู่ข้างล่างตรงนี้เพราะมันจะได้ไปอยู่พื้นหลัง โดยการจิ้มพื้นที่ว่างแล้วก็ลากลงมาเลย อันนี้ต่ำไปโอเคโอเคให้มันอยู่เหนือ ไอ้ตรงที่เป็นพื้นหลักพื้นฐานของเราเลยตรงนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเริ่มลิ้นพันละ <laughs> โอเคพอได้อะไรแบบนี้แล้วใช่ไหม รอแป๊บนึงนะขอเช็คก่อนโอเค พอได้อะไรแบบนี้แล้ว ทีนี้ ผู้ชมก็ คิดเอาเลยครับว่าอยากให้มันมี anime เข้ามาแทรกตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาแล้วก็วิธี ทำด้วย มันต้องมีการบันทึกรอบนึงก่อน เพื่อมันจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค พอได้มีอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหม สมมติผมจะทำให้มันมี anime โผล่มาตั้งแต่ เด้ง1ที2ที ตรงนี้เลย ผู้ชมทิ้งจังหวะไว้แบบนี้ก่อนให้ผู้ชมไปที่ Google นะครับ พิมพ์ตามไปเลย ว่าอยากได้ตัวอะไรอยากตัดตัวอะไรแล้วก็ตามด้วยคำว่า P N G เปล่าวะมันเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า รอผมแป๊บหนึ่งนะเครื่องกากมากๆกว่าจะเปลี่ยนแอปได้ สมมติผมพิมพ์ไปว่า anime เนี่ย ก็เวลาคุณผู้ชมหาอะไรก็ให้พิมพ์ประมาณนี้เลยนะให้เติมคำว่า PNG เข้าไปด้วยเพราะมันจะเป็นรูปที่ลบพื้นหลังให้อัตโนมัติ คือเป็นแบบลบพื้นหลังให้เลยเราจะได้เอามาตัดได้ง่ายๆแต่ถ้าใคร อยากเอาแบบรูปที่มันยังไม่ได้ลบพื้นหลังมา แต่ก็อยากลบใช่ไหมก็ กลับไปวิธีแรกคือลบพื้นหลังจากแอปไม่ก็เว็บเลือกเอาสักทางหนึ่ง ก็มันก็จะมีรูปอะไรพวกนี้ซึ่งผมก็มีของผมแล้วเดี๋ยวผมกลับไปที่แอปเลยแล้วกัน ก็ระวังพวกPNG แบบของเก๊อะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> คือมันเหมือนจะเป็นแต่มันก็ไม่เป็น โอเค แล้วก็เอาเป็นว่าผมจะข้ามๆเรื่องนั้นไปแล้วกัน แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เริ่มใส่ตามที่ต้องการเลยนะครับ ขอผมเลือกก่อนว่าผมจะใส่อะไรก่อน ผมจะเอียงจากของเก่าของผมแล้วกัน ก็เพิ่มมา1คน ปรับขนาดปรับอะไรตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช่ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันขยับออกมาจากตรงกลางนะ คือให้มันเหมือนมันสไลด์เลื่อนออกมาแบบนี้ ใช่ไหม นี่ให้มันเลื่อนออกมา แล้วเราก็ต้องปรับพวกกราฟความเร็วอะไรอย่างนี้ด้วย ให้มันอยู่หน้าตาประมาณนี้ ถ้าใครไม่ชอบให้มันทับตัวเรา เราก็ปรับตำแหน่งปรับอะไรให้มันไปอยู่ข้างหลังได้นะครับ โอเค แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนะครับ เดี๋ยวขอเวลาผมสักแป๊บหนึ่งผมจะใส่สักคนสองคนก็พอแล้ว โอเคครับ ก็จัดตำแหน่งอะไรพวกนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เราต้องทำให้มันแบบเลื่อนเหมือนเลื่อนออกมาจากด้านจากตัวเราแบบค่อยๆโผล่ออกมาค่อยๆโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนกราฟเราจะใช้หน้าตาแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ มันอาจจะดูแบบโผล่มาแรงไปก็ถ้าใครไม่ชอบก็ค่อยๆทำให้มันโผล่ก็ได้ โดยการปรับที่ความทึบแล้วก็อันนี้อย่างนี้ อะไรแบบนี้นะครับ โดยเริ่มจาก0ก่อน แล้วค่อยปัดขึ้นมาเป็น100 โดยเราจะใช้กราฟไวๆแบบนี้ ถ้าใครที่แบบทิ้งจุดห่างไว้ห่างเกินไปอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ย่นมาใกล้ๆเลยก็ได้ มันก็แล้วแต่งานเนาะ แล้วแต่คนชอบด้วย แต่ผมจะไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค มันก็ดูเหมือนค่อยๆโผล่มาแบบอย่าง smooth อะไรประมาณนี้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ขยายเวลาแต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ผมจะทำ2คนเท่านี้ก็พอแล้ว เพิ่มเติมนะครับ ผมต้องขยายเวลาพวกนี้ให้มันล้นออกมาเลยนะ เชื่อผมทำให้มันล้นออกมาก่อน โอเค พวกการตั้งค่าที่มันเหลือๆตรงนี้ คุณผู้ชมจะตามไปแก้ก็ได้ หรือไม่แก้ก็ได้ เพราะเราที่ผมบอกไปไง คือมันต้องมีบันทึกก่อนรอบนึง ไม่งั้นมันจะตัดยาก โอเค ก่อนจะไปบันทึกผมลืมบอกไปอีกแล้ว ว่าเราต้องใส่ <laughs> เอฟเฟกต์ที่มันเป็น motion blur เข้าไปด้วย เพื่อที่ให้ตัวละครของเรามันออกมาแบบ มีภาพเบลอๆติดมาสักนิดสักหน่อย แต่เอาจริงๆ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ส่วนตัวผมจะใส่แค่นั้นเอง แล้วก็ดันลืมใส่ซะได้ โอเค ก็อันนี้คือวิธีปรับของผมนะ ผมจะแบ่งเป็น 2 อัน คืออันแรกปรับที่ 0.50 ปิดอันตรงกลาง แล้วก็อันที่ 2 คือ 0.20 แล้วก็เปิดอันตรงกลาง แล้วก็ปิด ทำตรงข้ามกันแบบนี้ คัดลอกแล้วก็ไปยัดใส่ให้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ใครมีกี่ตัวก็ใส่ตามนั้นเลยนะ โอเค เดี๋ยว teleport ไปอีกรอบหนึ่ง โอเค พอบันทึกเสร็จ มันก็จะมีหน้าตาแบบคร่าวๆตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีไอ้ตรงหน้าตาตรงนี้แล้ว ทีนี้ผู้ชมก็กดบันทึกไปนะ บันทึกเข้าแกลเลอรี่ กดปิด ปรับ FPS กลับมาที่ 60 เอ้ย 30 เหมือนเดิมนะ พวกความถี่หรืออะไรพวกเนี้ยมันจะได้ตรงกัน โอเค ทีนี้ให้ผู้ชมเลื่อนมาที่จุดแรก แล้วก็เอาคลิปล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เลื่อนหาไอ้ถึงไอ้ให้ไม่ให้ เลื่อนหาตรงฉากฮุกตรงนี้นะ คือเราจะตัด แล้วเอามาใช้เลย โดยมันจะเริ่มตรงนี้ใช่ไหม คุณผู้ชมก็ตัดตรงนี้แล้วก็ขยับมานิดนึง โอเค แล้วก็มาเช็คตัวข้างหลังสุดด้วย โอเค ส่วนไอ้ตัวของเก่าผู้ชมจะเก็บไว้ ก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนตัวผมจะ ลบทิ้งเลยล่ะ มันก็จะได้อันง่ายๆแบบนี้แล้ว โอเค ทีนี้ วิธีต่อไปก็ อันนี้ผู้ชมผมแนะนำว่า ผู้ชมต้องคิดให้ดีๆ เพราะทำพลาดแล้วคือได้แก้ใหม่ทั้งหมดแน่ๆ ก็คือ เราจะเริ่มจากอย่างนี้ใช่ไหม มันจะมีพวกซูมซ้ายซูมขวา อันนี้เราต้องทำก่อน แล้วค่อยตัด แล้วค่อยมาใส่เอฟเฟกต์อีกทีนึง มันงงหรือเปล่าที่ผมพูดอะ โอเค โดยผมจะเริ่ม ตั้งแต่จุดนี้ให้มันเริ่มซูมไปทางซ้าย นะครับ ก็ผู้ชมก็ต้องเริ่มปรับไปทีละชุดทีละชุดเลย กด mark ตัวนี้ แต่เราต้องให้มัน แต่เราต้องจบอีกจุดหนึ่งก่อนที่จะถึงจุด mark สีแดงของเรานะ คือให้มัน ทำก่อนที่จะถึงจุด mark สีแดงตัวเนี้ย ลืม เดี๋ยวต้องทำซูมควบคู่ไปกับ การขยับอะไรอย่างนี้ด้วย ลิ้นเริ่มพันละ โอเค อันนี้คุณผู้ชมจะซูมมากซูมน้อยก็ตามสบายเลยนะ ก็ไว้ประมาณนี้ เอ้ย รู้สึกว่าผมจะทำผิดท่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ซูมเข้ามา เฮ้ย ชิปละ <laughs> โอเค แก้ได้ แก้ได้ ทีนี้ซูมมาใหม่ ผมจะเริ่มเอาใหม่ เอาใหม่ จากจุด mark เมื่อกี้นี้มาอยู่ตรงนี้แทน เพื่อที่มันจะได้เข้าจังหวะกับตอนที่มี anime ออกมาพอดี พอเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะไรแบบนี้ ให้ผู้ชมปรับกราฟหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมลืมใส่ <laughs> อีกตัวนึง โอเค โอเค พอมันได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ชมก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ จนกว่าคุณผู้ชมจะพอใจเลยนะครับ เริ่มหายใจไม่ออกละ คัดจมูกเว้ย <laughs> โอเคครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ผู้ชมก็ทำแบบซูมซ้ายซูมขวาตามสะดวกเลยนะครับ จะซูมไปทางซ้ายรัวๆ หรือจะออกขวารัวๆเลยก็ได้ จะทำซูมเข้าซูมออกสลับกันไปมาก็ไม่ว่ากัน คือมันก็แล้วแต่งานเนาะ ผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่นั่นแหละ โอเค พอถึงประมาณนี้ใช่ไหม ผมก็จะทำให้มันซูม พร้อมกับย้อนกลับมาที่จุดตรงกลางเหมือนเดิม เดี๋ยวมันลดมันขาดไปหน่อย โอเค ก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็มันจะได้หน้าตามั่วๆแบบนี้ คือจังหวะผมมันค่อนข้างเยอะ แต่ผมเอามาแค่2ตัว คือผมขี้เกียจแค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วทีนี้ผมจะทำซูมเข้าซูมออกเล่น แล้วก็เด้งย้อนกลับมาอีกทีนึง อะไรแบบนี้ ก็ดูง่ายดีนะ ไม่รู้คุณผู้ชมจะงงหรือเปล่า ก็รอมา 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะไปตัดจะเหลือเท่าไหร่วะ พอได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหม ทีนี้วิธีต่อไปค่อนข้างจะเพลินมากสำหรับผมนะ คือกดตรงนี้ใช่ไหม ให้ผู้ชมกดแตะตรงนี้ กดแตะตรงนี้ให้มันตรง กดตัด แล้วก็เลื่อนปัดแตะให้ตรงนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็ทำแบบนี้ ตัดไปให้หมดเลยนะ ตัดทุกท่อน ตัดทุกท่อน ทุกท่อน ทุกท่อน อ๋อ ยังไม่ได้เริ่มใส่เอฟเฟกต์เลย 20 กว่านาทีแล้ว แย่จัง โอเค โอเค พอได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาเริ่มใส่เอฟเฟกต์กันเลย คุณผู้ชมจะเริ่มใส่จากตรงนี้ก่อนก็ได้ โดยผมจะใช้เอฟเฟกต์แค่ไม่กี่อัน ง่ายๆ เดี๋ยวถ้าผมขยันอีกหน่อย ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่าสั่น ก็คือไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีใช้แล้วก็วิธีใช้นั่นแหละ <laughs> แล้วก็วิธีปรับอะไรพวกเนี้ย ถ้าอิงจากของผม ผมจะปรับประมาณ 90 เอ้ยไม่ใช่ 45 แล้วค่อยมา 90 ถ้าเป็นของเวอร์ชันเก่า ถ้าเราปรับศูนย์มันคือมันจะเด้งเป็นแนวตั้ง แต่ตอนเวอร์ชันใหม่นี้เราต้องปรับที่ 90 องศา ไม่งั้นมันจะไม่เด้งเป็นแนวตั้งแล้วนะ ความถี่ก็ลดลงมาสักหน่อย ส่วนตัวนี้ก็ใครอยากให้มันเด้งมากเล็กน้อย ก็ตามสบายเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมจะปรับประมาณ290 กว่าๆเช็คกราฟเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองเช็คงานดู ก็ไม่รู้สิมันโอเคหรือเปล่า ก็คือต้องลองมั่วไปเรื่อยๆอะผิดเอฟเฟกต์โอเค โอเค ผมก็จะใช้หน้าตาประมาณนี้แล้วกัน ผมก็จะมาบอกเอฟเฟกต์แบบทีละอันแล้วกัน แถวแรกมุมก็จะใช้ที่ 45 ไปยัน 90 ส่วนกราฟก็หน้าตาประมาณนี้เลย ความถี่ก็ 1.54 ใครจะปรับน้อยกว่านี้ก็ได้นะ ส่วนขนาดผมก็ปรับที่298 เอ้ย89 มาที่ 4 หรือจะทำเป็นที่0เลยก็ได้ก็แล้วแต่ ส่วนกราฟก็ใช้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่งต่อด้วยไอ้สิ่งนี้ ผมก็จะทำแบบเดิมกับที่ผมทำนะ คือใช้ 0.50 แล้วก็ 0.20 ประมาณนี้ คุณผู้ชมจะปรับแค่อันเดียวเลยก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ตามด้วยเอฟเฟกต์แสงอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้ไปเร็วไปหรือเปล่า ผู้ชมรู้อยู่ป่ะว่าเอฟเฟกต์แสงมันอันไหนอะ อันนี้ปรับกราฟนิดหน่อย ใครจะปรับไม่ปรับก็ได้ เอฟเฟกต์แสงเมื่อกี้นี้คืออยู่ในหัวข้อแสงนะครับ ใช้แป๊บหนึ่งนะเครื่องกากนี่ การปรับแสงแกมมาโอเค ก็ใช้แค่นี้แหละ แล้วก็คัดลอกแล้วก็ยัดไป ถ้าใครรู้สึกว่าแสงเยอะไปก็ลดแสงได้นะ ทีนี้ก็นั่งยัดใส่มันครบทุกอันนะครับ โอเคครับก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้างงตรงไหนก็พยายามทำความเข้าใจไปกับมันนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในภาคคลิปหน้านะครับ ผมอาจจะพูดเร็วๆไปบ้าง หรืออาจจะพูดงงไปบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกัน แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ กด Subscribe ให้กันด้วย กดไลค์กด Subscribe นะรู้จักไหม ฮะกดยัง ได้แค่ 7,000 กว่าเอง คนติดตามยังไม่ครบเลย ยังไม่ครบหมื่นเลย ไม่ต้องคิดมากนะ ผมแค่บ่นพึมพำคนเดียว ก็ระหว่างรอใส่เอฟเฟกต์โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เจอใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> เจ็บคอหมดแล้ว